โอเคครับก็สวัสดีด้วยครับอยู่กับรายการคลิปเที่ยวโทรศัพท์กากๆครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปทะเลนะตอนนี้รอรถก่อนรอเพื่อนด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะตัดคลิปไปตอนขึ้นรถตู้ขึ้นรถเมล์กันนะครับบาย
คลิปนี้ก็จะเป็นการอธิบายโดยการพูดส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่า footage ที่ผมถ่ายนี่คือแบบไม่ค่อยได้พูดก็จะมาอธิบาย ก็เริ่มต้นนะครับนั่งรถจาก แถวแถวฟิวเจอร์รังสิตนะครับ แล้วก็จะมีป้ายพัทยาเลย พัทยากลางพัทยาใต้ก็ไม่รู้นั่งมั่วๆกันไปนะครับ แล้วเราก็จะถึงพัทยานะผมลงพัทยาใต้แล้วก็ต้องนั่งสองแถวต่อมาอีกครับ แล้วก็คือ ช่วงค่ารถของรถตู้ก็จะประมาณ180นะครับ เท่าที่ผมโดนมานะ บอกเขาลงพัทยาใต้ แล้วก็นั่งสองแถวมาสองต่อ ไปลง ที่แรกลงแถวๆวัดแต่แล้วก็นั่งต่อนิดหน่อยก็ไปลงหาดจอมเทียนนะ ผมมาเที่ยวหาดจอมเทียน แถวแถวพัทยาใต้นะครับ เพราะว่ามีญาติอยู่ โอเค ก็ระหว่างเราก็จะมีคลื่นทะเลให้ดูนะครับ ถึงช่วงเย็นพอดี
โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่พัทยาแล้ว ตอนนี้เรายังหาที่อยู่นะครับ สวัสดีเพื่อนสวัสดี เรากำลังหาที่อยู่ เราวิ่งกันเหนื่อยมากฮะ ไม่รู้วิ่งทำไมฮะ กลัวที่พักเต็มนะ โอเค ขอตัวหาที่พักก่อนเด้อ โอเคครับ ก็สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึง ที่พักแล้วแต่แดน วันเดียวครับ พรุ่งนี้ก็กลับแล้ว นี่คือสระน้ำเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวพัทยาตอนกลางคืนนะ โอ้โห ต้องสนุกมากแน่เลย โอเค ขึ้นลิฟต์เจอกันตอนห้อง ครับ นี่ก็ บริเวณหลังบ้านนะฮะ อยู่ชั้นสูงนะ เดี๋ยวพาไปเดินดู นี่มืดแล้ว ความจริงนี่มืดกว่าที่คิดนะ ในกล้องมันสว่างเฉยโอเค นี่ก็ข้างล่างนะครับ ไม่มีอะไร ไปเดี๋ยวขอเล่นน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูกลางคืนนะ บ๊ายบาย โอเคครับ ก็กลางคืนแล้ว ตอนนี้เราอยู่เลียบชายทะเลกับเพื่อนๆนะฮะ นี่ก็คือฝั่งซ้ายก็คือทะเลแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะ อยู่ที่หาดจอมเทียนแถวพัทยานะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเพิ่มเติม ตอนนี้ก็เป็น กลางคืนนะ เดี๋ยวพามาเดินเฉยๆโอเค
ต้องขอบอกเลยครับว่ากลางคืนพัทยาเนี่ย ถึงแม้มันจะกลางคืนนะครับ คนก็ไม่ใช่ว่าจะน้อยนะครับ ก็ยังมีคนเยอะอยู่เลยนะ แม้จะ 3-4 ทุ่มก็ตามนะครับ ส่วนมากจะเป็นพวกฝรั่งครับ คนไทยไม่ค่อยมีนะครับ จะนั่งก๊งกันมั่ง แล้วก็อาจจะกินเหล้ากินเบียร์นะครับก็ตามประสาริมหาดนะครับ ริมหาดก็จะมีคนมานั่งปูเสื่อ <laughs> ปูเสื่อดูคลื่นซัดแล้วก็ลมนะครับ รับลมชมวิว บอกเลยว่าลมแรงนะครับ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ลมแรงมาก อันนี้ก็คือเพื่อนมันเหงานะครับ เวลาประมาณตีหนึ่งตีสองฮะมันก็อยากเข้าไป <laughs> ให้คลื่นซัดนะครับ แต่มันก็ไม่ลงไปทั้งตัวไม่รู้เป็นอะไรของมันกันนะ ให้คลื่นพัดกันไปพัดกันมานะครับ เอาพับกันขากางเกงขึ้น คือกลับบ้านกลับห้องไปมันก็ไม่นอนนะ แปลกมากเลย ขอเล่าก่อน ที่พักนี่ผมได้มาราคา600นะ รวมไอ้นี่อีก1คนก็เป็น750นะ เขาบวกส่วนต่างเป็น3คนนะ เป็นประมาณ750นะ
โอเคครับ ตอนนี้ <laughs> ไม่เอา ดูแหละให้ดูกันขอบคุณ <laughs> ขอบคุณที่ให้ดู ตอนนี้เราก็ได้เคมแล้ว ลืมถ่ายตอนสั่งเพิ่มพอดีกินเพิ่มไปหน่อย แล้วก็สั่งเพิ่มด้วย นี่ก็น้ำอะโวคาโด นี่40 บาท นี่ก็40 บาท อันนี้ไก่ของเพื่อน เพื่อนหายไปแล้ว หายไปในตลาด เออ หิวหิวหิว นะก็ มีโรงแรมด้วยสูงมาก โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อน เจอกัน อีกทีตอนไหนก็ไม่รู้นะฮะ เจอกัน บ๊ายบาย
โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องพักแล้ว เหนื่อยมากเที่ยววันนี้ ส่วนเพื่อนๆก็ นั่งปุนอยู่ตรงนี้ ไม่ <laughs> อยากถ่ายเดี๋ยวติดเหลืองนะ ก็เจอกันพรุ่งนี้ครับที่หาด อะไรนะ เกาะล้าน โอเค ประมาณตีห้าครึ่งเจอกันนอนดีกว่า โอเคครับ ขอต้อนรับสู่เช้าวันที่2ของการเที่ยวพัทยา ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปเช็คเอาท์ที่โรงแรมนะครับ ก็นี่เราจะไปที่ แหลมบาลีไฮก่อน เสร็จแล้วเราจะไปที่เกาะล้านครับ จะเป็นยังไงก็ รอติดตามกันเลย ไป และนี่ก็คือบรรยากาศยามเช้าของชายหาดจอมเทียนพัทยานะครับ นี่ โอเค ทะเลสวยมาก ซูมประมาณนี้กัน โอเค ต้องเที่ยวต่อไปกันดีกว่า ต้องบอกเลยว่าอากาศช่วงเช้านี่คือแบบดีมากครับ ทั้งลม ทั้งอุณหภูมิคือดีนะ โอเค ต่อไปก็คือการลงรถนะครับ เราต้องลง2แถวมาแถว3แยกอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็เดินต่อไปอีก ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ประมาณ 200-300 เมตรนะ แล้วเราก็จะถึงแหลมบาลีไฮนะครับ สำหรับไว้ขึ้นเรือ ทางก็อาจจะชันหน่อยนะ เพราะว่าไต่ภูเขานิดหน่อยนะ ก็จะมีตึกที่กำลังสร้างอยู่ แล้วก็ต้นไม้ร่มรื่นนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง แหลมบาลีไฮเป็นที่เรียบร้อย นะครับ นี่ตรงป้ายพัทยา โอเค เราต้องเดินไป ซื้อตั๋วก่อนขึ้นเรือ นะฮะ โอเค ไม่น่ามีอะไรละ ไว้เจอกันบนเรือ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพาน กำลังที่จะ ข้ามหาเรือไปที่เกาะล้านนะโอ้โหบรรยากาศนี่ สวยดีมากดูพระอาทิตย์เรามีเรือเต็มเลย นะ ในกล้องอาจจะมืดๆหน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้คือสว่าง สว่างดี โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋ว ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือแล้วครับ รอเรือออก แล้วเมื่อไหร่เรือจะออกสักทีเนี่ย เรือออก7 โมงนะ โอเคเดี๋ยวเก็บอินเสิร์ตสวยๆตอนเรือออกโอเคเจอกันเกาะล้าน โก้
เราก็ใช้เวลาจากฟากของพัทยาครับไปถึงเกาะล้านก็ ครึ่งชั่วโมงถึง 45 นาทีนะครับ ประมาณก็นานอยู่นะบางทีก็ถึงเร็วกว่ากำหนดบางทีก็ถึงช้ากว่ากำหนดแต่ส่วนมากจะเป็นถึงช้ากว่ากำหนดครับ ระหว่างนั่งรอก็คือไม่มีอะไรทำนอกจากเล่นโทรศัพท์แล้วก็ดูคลื่นนะครับ ก็เพลินดีนะผมว่าบางทีคลื่นมันก็สวยบางทีคลื่นมันก็น่ากลัวนะ พอมันใกล้ๆเรือเนี่ย โอเคก็ใกล้ฝั่งแหละ น่าสนใจจริงๆเลย
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หาด ตาแหวนนะครับอยู่ที่เกาะล้านนะ เช่ารถมานะนี่ รถ แต่แน่ ถ้าเดินเนี่ยคงขับเลยตอนแรกผมว่าจะเลือกเดินนะ ไม่นึกว่าจะไกลขนาดนี้ สวยมากเลย โอเคเดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อ เจอกัน และนี่ก็คือหาด แสมใช่ไหม <laughs> ไม่รู้จำไม่ได้แล้วลุงเขาบอกนี่นะครับก็คือ พื้นทรายอันตรายมากเลย กลัวเหยียบหอย โอเค นี่ก็คือน้ำทะเลนะเราจะสัมผัสน้ำทะเล มาหาแล้วโอ้ดูสิ <laughs> รองเท้า two-tone เท้า two-tone ฮะ โอเคนี่ก็โอ้เย็นจังเลยอ่ะโอ้โหเย็นมากเลยอ่ะ โอ้ my god นี่นะครับเดี๋ยวเราจะหาหาดสักหาดเล่นครับเดี๋ยวเจอกันเดินโอ้ หาดมันพัดปลิว โอเคนี่ก็ ซากฟอสซิลโอ้ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะถ่ายคลิปอินเสิร์ตสวยๆ
น้ำทะเลช่วงเช้าเนี่ยคือจะเย็นมากเลยครับรู้สึกแบบมันเย็นจริงๆนะ ไม่ได้ acting เลย ถ้าใครเล่นช่วงเช้านี่แบบสดชื่นเลยผมบอกเลยแต่ผมไม่ได้เล่นนะ ผมเอาเวลาไปเล่นช่วงบ่ายแทนก็เสียดายนะ มันแบบ แย่มันร้อนอะผิวไหม้เลย เศร้า
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็มี ท่าเรือใช่ไหม ท่าเรือไว้สำหรับกลับไม่แน่ใจ น่าอาจจะเป็นท่าเรือหาดแหวนก็ได้ ผมจำไม่ได้ ผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมนะครับ อาจจะมีนิดเดียว
โอเคครับ ก็จุดที่ผมอยู่ครับก็จะเป็นจุดชมวิวสำนักสงฆ์แสนล้านนะครับ ตั้งอยู่บนเกาะล้านนะครับ เป็นที่ประดิษฐานของหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็จะมีที่อื่นๆอีกนะครับ อย่าง อันนี้มีแมวด้วย <laughs> น้องน่ารักก็เลยถ่ายเก็บเอาไว้ จะมี เกี่ยวกับ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ เป็นรูปปั้นขนาดใหญ่ข้างบนนะครับ สูงกว่านั้นอีก ใช่ใช่ แล้วก็บริเวณโดยรอบนะครับ คือดีนะครับ ไม่แย่เลย มีทั้งภูเขา มีทั้งทะเลฟู้ยครบทุกอย่างเลย เป็นเขาใหญ่ผสมทะเลอะโคตรดีเลย ก็ลมข้างบนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ผมว่ามันรู้สึกธรรมดาดีนะ แบบโดยรวมก็คือโอเคอะ ทั้งวิวทั้งบรรยากาศ สดชื่นนะ ต้องลองนะครับ ถ้าใครมาถึงเกาะล้านอย่าพลาดนะ มาให้ได้
และตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดเทียนนะครับ แต่แน่ร้อนมากๆ ไม่รู้ว่าจะมีคนเล่นมีคนเล่นอยู่แหละแต่น้อย ก็ น้อยนะผมว่า มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปชมโอเคไปกันเลย ก็มันมีโขดหินนะครับไว้ถ่ายรูป แต่ผมว่าผมจะไม่เดินเข้าไป เอาแค่แบบ มองดูรอบๆ ก็เห็นแล้ว ว่ามันมีโขดหินไว้ถ่ายรูปนะ เดี๋ยวจะซูมให้ไปให้ดู โอเค มันมีคนเล่นสปีดโบ๊ทใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน นี่ก็โขดหินนะครับ texture โอเค แล้วส่วนนู้นก็เป็นอีกเกาะหนึ่งนะ เกาะอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าที่นี่น้ำค่อนข้างใสนะครับ คนเล่นน้อยด้วยแหละ น่าสนใจนะผมดูก่อนว่าจะเล่นไหน แต่คนก็เริ่มไม่เล่นกันแล้ว มันร้อน นะ
สำหรับคนที่จะเล่นหาดนี้นะ ผมแนะนำว่าไปเล่นหาดอื่นดีกว่า เพราะว่าหาดนี้เนี่ยเหมือนเอาไว้สำหรับถ่ายรูปอะครับ เพราะว่าโขดหินเยอะมาก ผมลองเล่นดูแล้ว มันตำมือด้วย อันนี้ก็ น้องหมานะไซบีเรียนนะ มีคนเอาขึ้นเรือมาตูดใหญ่ ก็ตลกดีนะครับ หมาตัวนี้นะ ถามเจ้าของครับว่าหมาน้องกัดไหมครับ เจ้าของก็บอกว่าน้องไม่กัดครับ แต่ว่าเขาคานติงตองนะครับ ก็สนุกดีนะผมว่า โอเคครับ ก็เราก็กลับจากพัทยาประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับ บ่ายสองสี่สิบ แล้วก็รอรถตู้นะครับ จากพัทยานะ พัทยาใต้ไปลงกรุงเทพ ขอจบทริปไว้เพียงแค่นี้ครับ เจอกันทริปหน้าเด้อ ไปไป